ครับ ครับสวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ผมพูนศักดิ์ จันทร์จำปี ประธานกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและสสสมดุลอุเจริญสสเชียงใหม่เขตเจ็ด ครับวันนี้อยากจะมาแถลงข่าวในประเด็นเรื่องของลำน้ำกกนะครับซึ่งมีปัญหาเรื่องของมลพิษ ด้านโลหะหนักโดยเฉพาะสารหนูข้ามพรมแดน ซึ่งในวันนี้ทางคณะกรรมาธิการ การที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้จัดให้มีการประชุม เพื่อพิจารณานะครับ ปัญหาของ มลพิษข้ามพรมแดนจากลำน้ำกกและ ลำน้ำสายด้วยเช่นกันนะครับซึ่งในวันนี้เราก็ได้เชิญหน่วยงานทั้งความมั่นคงหน่วยงานจาก ภาครัฐที่ดูเรื่องเกี่ยวกับ การตรวจควบคุมมลพิษนะครับซึ่งก็ได้แก่ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมนะฮะแล้วก็ผู้แทนของกรมประมงกรมอนามัยเข้ามาร่วมชี้แจงด้วยนะครับซึ่ง ก่อนที่เราจะไป สรุปจากประเด็นที่เราได้ พูดคุยในที่ประชุมนะครับผมอยากให้ทางท่านสสสมดุลเจริญนะครับให้ท่านได้ กล่าวโดยสรุปว่าหลังจากที่ท่านได้ร่วมเข้าประชุมแล้วนะครับท่านมีข้อห่วงกังวลหรือว่าท่านมีประเด็น อื่นใดที่อยากจะเสนอนะครับขอเชิญท่านครับ
ครับ สวัสดีครับผมสมดุลสส เชียงใหม่เขตเจ็ดซึ่งอยู่ในพื้นที่ของ แม่น้ำกกเลยซึ่งที่การเข้าประชุมวันนี้ผมได้รับการรายงานจากหลายๆส่วนคือไม่ว่าจะเป็นกระทรวงต่างประเทศฝ่ายความมั่นคง สาธารณสุขการประมงต่างๆก็มา มาบอกถึงรายงานต่างๆโดยโดยเฉพาะการตรวจคุณภาพน้ำซึ่งตอนนี้มีค่าค่อนข้างสูงก็เป็นการแน่แน่ชัดแล้วก็เป็นถือว่าเป็น โลหะหนักหรือสารต่างๆที่มาจากประเทศ เพื่อนเพื่อนเพื่อนบ้าน ทีนี้จากข้อสังเกตว่าจริงๆแล้วผมอยู่ในพื้นที่เราตั้งรับมาค่อนข้างเยอะฮะตอนนี้เรามีหน่วยงานต่างๆมีผลออกมาเยอะแยะ การที่จะพิสูจน์ว่าปลามีมีพิษไหมมีสารตกค้างไหมปรากฏว่าอยู่ในขั้นของ ปลอดภัย เรื่องของน้ำประปาหรือต่างๆของประชาชนที่ ที่อยู่ริมฝั่งน้ำก็ยังถือว่าอยู่ในขั้นที่ยัง ปลอดปลอดภัยอยู่แต่การตรวจสอบมันค่อนข้างเยอะ ตอนนี้เป็นลักษณะของการว่าตอนนี้ทุกภาคส่วนโดยเฉพาะในพื้นที่ในเขตผมเรามีการเฝ้าระวังเป็นอย่างมากแต่สิ่งที่เราขาดไปตอนนี้คือ รัฐบาล รัฐบาลไม่เคยแถลงว่าตั้งแต่นี้ไปจะติดต่อจะทำยังไงแนวทางการแก้ไขการเจรจาเจ การเจรจาจากกองกิจการชายแดนต่างๆจะทำอย่างไรต่อไปแล้วเมื่อไหร่จะแก้ไขให้ประชาชนมีความอุ่นใจว่ารัฐบาลเดินคืบหน้า ให้มีการแถลงข่าวอย่างชัดเจนว่า จะแก้ไขได้เมื่อไหร่ตอนนี้ประชาชนในพื้นที่กำลังรออยู่ครับขอบคุณครับ
ครับจากโดยสรุปนะครับจากที่ประชุมเราก็ได้พบว่า ประเด็นของมลพิษที่เกิดขึ้นนะครับค่อนข้างยืนยัน นะครับว่ามีการเกิดขึ้นจากประเทศเพื่อนบ้านจริง นะฮะอย่างที่ท่านสสสมดุลเจริญไว้เจริญได้กล่าวไว้นะครับ แต่ประเด็นที่ทางคณะกรรมาธิการนะครับค่อนข้างห่วงกังวลก็คือว่า จากการที่เราได้คุยกับทางหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะ ทาง เจ้ากรมกิจการ ชายแดนนะครับซึ่งเราพบว่า ปัญหาเหล่านี้นะครับยังขาดการแก้ไขในเชิงรุก ซึ่งคำว่าเชิงรุกนั้นก็คือหมายถึงว่า เราจะเข้าไป จัดการแก้ไขปัญหาที่ต้นทางก็คือการทำเหมืองต่างๆในเขตชายแดน ของประเทศเพื่อนบ้านได้อย่างไร นะครับซึ่งกลไกเหล่านี้มันต้องใช้เวลา การที่เราในฐานะที่เป็นประเทศ ข้างเคียง จะเข้าไปสั่งการหรือเข้าไปดำเนินการใดๆในประเทศ เพื่อนบ้านเนี่ยซึ่งผมต้องเรียนว่ามีความเป็นไปไม่ได้นะครับ ดังนั้น การที่เราจะต้องใช้องค์กรระหว่างประเทศนะครับซึ่งผมมองไว้ว่าตอนนี้ของทางสหประชาชาติหรือทาง ยู เอ็น มีความจำเป็นที่เราอาจจะต้องขอความร่วมมือกับทางเขาในการที่จะเข้าไป ให้ความรู้ให้คำแนะนำว่าการทำเหมืองที่ถูกต้องการป้องกัน การกระจายตัวของโลหะหนักจากการทำเหมืองควรต้องทำอย่างไร นะครับเพราะในระหว่างนี้เราไม่สามารถจะเข้าไปดำเนินการใดๆได้ในพื้นที่เขาเราต้องอาศัยกลไกระหว่างประเทศในขณะเดียวกันปัญหามลพิษข้ามพรมแดนเป็นปัญหาที่สำคัญและอันตรายนะครับผมมองว่า ในปัจจุบันนี้รัฐบาลควรจะต้อง เร่ง ดำเนินการ ร่วมกับประชาคมอาเซียนนะครับจัดทำเป็น ข้อตกลงระหว่างอาเซียนในการจัดการมลพิษข้ามพรมแดนซึ่ง ไม่ได้มีเฉพาะแค่ตัวอากาศนะครับตอนนี้เรื่องของน้ำเรื่องของการปนเปื้อนต่างๆของดินและน้ำใต้ดินเนี่ยมันก็จะกระจายเข้าไปสู่ ประชาชนใน ประชาคมอาเซียนด้วยนะครับผมจึงเรียกร้องว่าตอนนี้รัฐบาลควรทำตัวเป็นผู้นำ ในการที่จะแก้ไขปัญหามลพิษข้ามพรมแดนที่จะเกิดขึ้น การที่จะเชิญรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมของแต่ละประเทศเข้ามาร่วมกันในการ จัดทำเป็นร่าง ข้อตกลงนะครับก่อนที่จะพัฒนาเป็นกฎหมายและสุดท้าย การบังคับใช้ในแต่ละประเทศนะครับควรจะต้องเร่งดำเนินการทำพร้อมพร้อมกันนะครับเพื่อที่จะ ให้เห็นว่าในช่วงระยะเวลาหนึ่งปีข้างหน้าถ้ามีข้อตกลงเรียบร้อยสองปีถัดไปเราจะมีกฎหมาย ที่เป็นกฎหมายมาตรฐานเหมือนกับของทาง อี ยู นะครับที่มีกฎหมายในเรื่องของการจัดการเรื่องของมลพิษข้ามพรมแดน นะครับซึ่งในเคสอย่างนี้นะครับของ อี ยู ก็มีตัวอย่างมาแล้วนะครับการบริหารจัดการในในแม่น้ำดานูบ นั่นเขาก็มีกลไกในการทำงานนะครับเริ่มจากแนวทางที่ผมได้เรียนไปเมื่อสักครู่นะครับมีการทำเป็น ร่างสนธิสัญญาร่วมกัน หลังจากนั้นก็ทำกฎหมาย ของระหว่างประเทศกันออกมาแล้วให้แต่ละประเทศไปบังคับใช้ครับซึ่งเหล่านี้นะครับเป็นกระบวนการสามขั้นตอนซึ่งไม่ยาก แต่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาที่ต้นทางได้นะครับก็อยากเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งแก้ไข นะครับเพราะตอนนี้ประชาชน ก็กำลังรอ มาตรการเชิงรุก ของรัฐบาลอยู่เชิงรับตอนนี้ผมว่าหน่วยงานราชการทุกๆที่อย่างที่ท่านสสสมดุลได้กล่าวนะครับมีการตรวจสอบกันอย่างเข้มงวดแต่การตรวจสอบนี้เป็นการตรวจสอบเพื่อที่จะมอนิเตอร์เพื่อที่จะรายงานผลแค่นั้นเอง ครับก็ จากการที่ประชุมของกรรมาธิการและก็ ข้อสรุปจากทางท่านสสในพื้นที่นะครับผมก็ขอสรุปได้เพียงเท่านี้นะครับ มีไม่ทราบมีประเด็นคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ครับถ้าไม่มีต้องขอขอบคุณท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ